ศรัณย์ครับ ฮะอันนั้นนั่นแน่ อ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับฮะ อันนั้นนั่นแน่แน่กระตักกระตัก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  อ้า คุยสิ คุยมาเลย สวัสดีมาเลยอ้า เออยังไงครับ ยังไงครับ ฮะ ตื่นแล้ว เออเหรอครับ หิวไหมหิวไหมโอ้ ยังไงนะคะ ฮะ ขี้โม้อะเราอะขี้โม้ใช่ไหม หรือว่าแม่ขี้โม้เกินใช่ไหม <laughs> เออ เอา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  ครับเอาเหรอครับเอาเหรอครับ เหรอครับเหรอครับอ๋อ เหรอครับเหรอครับเหรอครับตัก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  อะไรนะ อะไรนะไอ้ไอ้จิ้วจิ้ว <laughs>